สวัสดีครับ วันนี้ผมจากช่อง Mazda by Ice อีกแล้วนะครับพอดีวันนี้มีรถรอส่งมอบคันหนึ่งเป็น Mazda สาม Fastback ก็คือ ห้า ประตูนะครับ เป็นสีใหม่นะครับ สี Poly Metal Grey ที่ลูกค้าให้ความสนใจอยู่พอสมควร แต่คันนี้ พอดีเขาติดชุดแต่ง KENSHO ในตัว Fastback นะครับ ก็เผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจ มาสด้า สาม ตัว Fastback อยากติดตั้งตกแต่งสเกิร์ตก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดู มาสด้า สาม ชุดแต่ง KENSHO จะมีชิ้นไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ โอเค วันนี้ก็จะเป็นรีวิวชุดแต่ง KENSHO นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถ มาสด้า สาม ตัว Fastback ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวไอ้แปะลิงก์ไว้ให้ตอนจบคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องออปชั่น แต่ว่าเผื่อลูกค้าท่านไหนขับ มาสด้า สาม อยู่หรือสนใจ มาสด้า สาม ตัวนี้เป็น ชุดแต่งของ Mazda นะครับ ยี่ห้อ KENSHO เป็นของแท้ศูนย์เลยนะครับ ชุดนี้มูลค่าประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ครับ รวมแวตรวมติดตั้งแล้วนะฮะ ใครสนใจสอบถามมาเข้ามาได้อีกทีนึง ในส่วนของในชุดเนี้ยที่เท่าที่เราเห็นเลยก็จะมีเป็นชิ้นหน้า ชิ้นหน้าของ KENSHO เนี่ยเขาจะไม่ได้ติดไปทั้งกันชนชายล่างกันชนนะครับ เขาจะเป็นตัวสเกิร์ตที่ติดมาเพิ่มขึ้นมาตัวชิ้นขวาซ้ายเท่านั้นเอง ก็จะเป็นชิ้นนี้ที่ที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็ ติดแล้วก็ค่อนข้างง่ายต่อการขับขี่ เพราะว่ากันชนด้านหน้าเราอ่ะไม่ได้ต่ำลงนะครับ แต่ด้านซ้ายหรือด้านขวาที่มีชายลงมา ก็ต้องขับระวังขึ้นนิดนึงนะ เพราะมันก็ อาจจะต่ำลงนิดนึง แต่โดยรวมแล้วขับไม่ลำบากครับ เดี๋ยวไปดูชิ้นข้างกันต่อ ในส่วนของชิ้นด้านข้างเนี่ย ก็เช่นกันเหมือนกับด้านหน้านะครับ เขาจะไม่ได้ติดทั้งชิ้นนะฮะ ชายสีดำด้านล่างนี้ คือของเดิมโรงงานนะครับ ในส่วนของชุดแต่ง KENSHO เนี่ย เขาจะเพิ่ม ชายด้านหน้า ต่อชายล่างลงมานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ดูเยอะไป แล้วชิ้นนี้มันจะมีคิ้วโครเมียมอยู่ด้วยสังเกตไหม อ่าเป็นชุดแต่งที่ให้ความหรูหราเพิ่มเติมมากขึ้น เน้นเป็นโครเมียม แล้วชิ้นนี้มันจะรับกับไอตัวด้านหน้าที่มันต่อชายลงมา ชายด้านหน้าที่เมื่อกี้ มุมมองด้านข้างจะกลายเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม มันจะรับกับ ด้านหน้าพอดี แต่เขาจะไม่ได้ต่อชายไปด้านหลัง นะครับเพื่อก็ดีไปแบบใช้งานง่าย เพราะว่าเวลาถ้ารถมันจะขูดเนี่ยมันจะขูดช่วงกลางตรง กลางคันอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ยพอตรงกลางไม่มี ก็กลายเป็นติดแล้วขับสบายขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ใช่ขับสบายขึ้นสิ ขับไม่ลำบาก ขับไม่ลำบากนะครับ ขับได้ปกติเหมือนเดิม อ่านี้มุมมองด้านข้างนะครับ เรื่องชุดแต่งเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งเผื่อลูกค้าท่านในสนใจชุดแต่งใน มาสด้า สาม Fastback KENSHO นะครับ ก็ลองทักไอซ์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อว่ามีอะไรอีก อ่า ด้านหลัง เขาเล่นเป็นโครเมียมเหมือนเดิมครับ ส่วนปลายท่อไอเสียคู่แบบนี้มันเป็นของเดิมโรงงานนะ ก็คือมีปลายท่อมาให้อยู่แล้ว ตัวชิ้นดำๆเนี่ยก็คือของเดิมโรงงานเลย ที่ติดเพิ่มขึ้นไปคือชิ้นตรงกลางตัวนี้ นะครับ ชิ้นตรงกลางตัวนี้เป็นของ KENSHO เหมือนเดิมจะเป็นดำตัดด้วยโครเมียมนะครับทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวขึ้น แล้วก็ด้านหลังคงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการขับขี่นะฮะ เพราะว่าไม่ได้ทำให้รถเตี้ยลงเลย อ่า เดี๋ยวถอยให้ดูมุมมองด้านหลังแบบ กว้างๆหน่อย อันนี้ก็คือมุมมองสมมุติอันนี้เป็นรถเราคนอื่นขับตามรถเราแล้วครับ จะสวยแบบนี้เพิ่มขึ้นมา อ่า แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังอีก สปอยเลอร์หลังเนี่ย ชิ้นนี้เดิมโรงงานอยู่แล้ว แต่เขาจะให้เป็นปีกขึ้นมานิดนึง เฉพาะตรงกลาง นะครับ แบบนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ มีคิ้วโครเมียมให้เช่นเดิมนะครับ ชิ้นชิ้นนี้ดำตัดโครเมียมทั้งคัน แต่สไตล์ของ KENSHO เขาอะครับ จะไม่แปะเต็มนะ คือเหมือนจะเป็น จะเป็นชิ้นติดเพิ่มนิดๆหน่อยๆทำให้รถดูสมบูรณ์ขึ้น แต่ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ก็จะเป็นอีกช่องอ่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้า ที่สนใจ Mazda สาม Fastback หรือขับอยู่ ก็จะเป็น choice ชุดแต่ง KENSHO ณ ตอนนี้ในตลาดก็จะมี Signature Style ของ Mazda นะครับ ที่เราจะเห็นตามโบชัวก็ตัวนั้นราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงประมาณ สามหมื่น กว่าบาท สี่หมื่น นะฮะทั้งเซ็ต แต่อย่าง KENSHO ตัวเนี้ยอยู่ หมื่นห้าหมื่นเจ็ด แล้วก็จะมี Extreme อีกคลิปหนึ่งที่ไอ้ทำไว้ให้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น รีวิวสเกิร์ต KENSHO คร่าวๆนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นพาชม มาสด้า สาม Fastback นะครับ แบบนี้ชุดแต่ง KENSHO แบบนี้ครับ แต่งได้ทุกรุ่นนะ ไม่ใช่เฉพาะตัวท็อป ลูกค้ามีตัวเริ่มตัวกลางตัวท็อป C S S P หรือกำลังจะซื้อนะครับ ก็สามารถแต่งแบบนี้ได้หรือลูกค้าท่านใดยังไม่มีรถ มาสด้า สาม สนใจอยู่ ลองทักสอบถามกันเข้ามาก่อนได้ว่าไอติดตั้งชุดแต่งแบบไหนเพิ่มเติมให้ได้บ้าง ติดตั้ง ต้องเสียเงินไหมหรือว่าแถมฟรีได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยส่วนลดโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ ถ้าว่าแถมไหวก็จะแถมให้ แต่ถ้าแถมไม่ไหวก็ชำระเพิ่มเติมเท่าไหร่ก็ลองทักกันเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง Mazda by Ice Ice ประจำอยู่ที่ Mazda พระนครสาขาเกษตร-นวมินทร์ใครอยู่ใกล้เคียงลองเข้ามาชมรถมาดูรถก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ